กูรู้ว่าเงินในนั้นมันมีพันหนึ่งอ่ะ เข้าใจป่ะ แต่กูอ่ะถามว่าอยากได้ไหมกูไม่อยากได้หรอกแต่กูก็อยากได้แห่ แต่กูไม่อยากได้ไงแต่กูอยากจะถาม ว่าร้อยสี่สิบองค์เนี่ยกูเป็นองค์ที่ร้อยสี่สิบเอ็ดใช่เปล่า ไอ้เหี้ยเณรร้อยสี่สิบองค์ได้ซองหมดพระได้ซองทั้งวัด เงินพันหนึ่งมีกูคนเดียวที่ไม่ได้เนี่ยมันคือยังไงวะ ไหนในไลฟ์สดมึงช่วยตอบกูหน่อยเอ๊ะ มึงว่ามันเป็นไปได้ป่ะ หรือกูเป็นคนไม่ดี กูเป็นคนเลวหรือยังไง ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาได้กันหมดไอ้สัตว์กูยกมือบอกแล้วกูยังไม่ได้กูยังไม่ได้เข้าใจว่า เออถ้ากูไม่ยกมือเด้ว่าไปอย่างเออทำไมเณรไม่ยกมืออันนี้กูยกมือสามรอบอ่ะกูบอกกูยังไม่ได้ซองเลยกูยังไม่ได้เลย มองข้ามมึงไม่ว่าหรอไอ้เหี้ยมึงมองไม่เห็นกูเลยอ่ะ มึงมองกูยังไงอ่ะนี่กูสามสิบแล้วอายุกูอ่ะ กูไม่ใช่เด็กอมนิ้วเนี่ย เป็นไปได้เหรอวะไอ้เหี้ยร้อยสี่สิบองค์ เสือกได้ครบเลยนะร้อยสี่สิบองค์ก็ร้อยสี่สิบองค์ก็ขาดกูองค์หนึ่งกูร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมล่ะ เกินไป ไอ้เหี้ยกูเป็นเณรเหมือนกันเนี่ยแหละ ทำไมกูไม่ได้อ่ะ กูไปนั่งสวดมนต์อยู่กับเขาเนี่ย เณรร้อยสี่สิบองค์ได้คนละพัน พระไม่รู้กี่ร้อยกี่พันองค์ได้คนละพันหรือสองพันอะไรกูไม่รู้หรอก แต่กูก็เป็นเณรวัดนี้เหมือนกันแต่กูไม่ได้สักบาท กูยกมือบอกแล้วเนี่ยว่ากูยังไม่ได้ครับ ยกมือบอกสามครั้งแล้วกูยังไม่ได้ไง กูเวียหมดอะกูไม่สนอะไรสัส นี่แค่เซิร์ฟ เดี๋ยวกูไปขุดมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ อันนี้แค่หยอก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 ไอสัตว์หยอกหยอกอะ สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะฮะ ไม่ลบหรอกพี่ ผมแค่อยากรู้เฉย จ๋า ว่าไงพ่อ พรุ่งนี้อย่างศึกแล้วแต่ไม่อยากได้อะไรหรอก จะมาฆ่าอย่างก็มาเลย ทำไมอ่ะองค์อื่นได้กันหมดทำไมเราไม่ได้อ่ะเราก็ยกมือบอกแล้วว่าเรายังไม่ได้อ่ะ ก็คือว่าต้องอยู่เงียบๆเข้าใจปะ ประเทศที่บอกเสรีแต่ดันไม่มีสิทธิ์เลือกประเทศที่ด่าไม่ได้ทั้งที่ติดที่ปลายเดือกประเทศที่มีผู้จับเบื้องนางสอดตามเถือก ประเทศที่ผมไม่ได้เป็นพระผมก็พูดอยู่ว่าผมเป็นเณร เข้าใจไหมไลฟ์สดเพื่อนรักผมเป็นเณรนะไม่ได้เป็นพระ
แบบนี้ท่านก็บวชตามเรื่องตามราวแบบแก้บน
อืม
น่าจะประมาณสักเจ็ดวันหรือสิบห้าวัน
อืม
แต่ปรากฏว่าเณรเนี่ยมีปัญหาเรื่องเรื่องนี้ก่อนหน้านี้แล้วด้วย
อืม
เช่นอ่ะ อ่ามีอากัปกิริยาแบบเหมือนฆราวาสหนึ่งแล้วก็สองเสียงดัง
อืม
อ่าแล้วก็สาม ล่าสุดเลยคือตอนที่เห็นจ่าๆเลยคือตอนที่หลวงพ่อเนี่ยท่านรับสังฆทานใช่ไหม แล้วก็จะมีพระอาจารย์รับด้วยอีกหลวงพี่ก็เพิ่งเคยเห็นไอ้แม่หลวงพี่ก็เพิ่งมาเห็นตอนตอนเช้า
อ่า
แล้วเขาโพสต์ไว้ชั่วโมงนึงน่าจะตอนที่เขาสึกแล้วแหละ
ใช่ อ๋อ
คืออย่างนี้เมื่อวานเนี่ยมีงานกฐินพระราชทานแล้วก็จะมีช่วงที่ญาติโยมเนี่ยถวาย
อืม
ไทยธรรมมีปัจจัยมีไทยธรรมที่หลวงพ่อเตรียมไว้ใช่ไหม
ครับ อืมครับ
ทีนี้หลวงพ่อเนี่ยท่านประสงค์ให้ถวายพระเณรที่จำพรรษา
จะถ่ายวิดีโอ
ครับ
แต่เณรแต่เณรเนี่ยที่ว่ามีปัญหาเนี่ย
มีนะ
อืมก็คือเพิ่งมาบวชไม่ได้เข้าพรรษา
เขาเพิ่งมาบวช แล้วก็เออแล้วก็บวชแก้บน
อืม
แล้วก็ปกติก็
ครับหลวงพี่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับ เณรที่ไลฟ์สดนะครับมันเป็นยังไงครับ
ก็ จริงๆเป็นคลิปที่อาตมาก็เพิ่งเห็นตอนเช้าแล้วก็ เป็น เป็นที่โจทย์กันอยู่ว่าทำไมเณรถึงมีอากัปกิริยาแบบนั้นใช่ไหมเมื่อวานนี้ก็เป็นงานกฐินพระราชทาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ญาติโยมก็จัดไทยธรรมไว้ให้กับพระเณรที่จำพรรษา
ครับ
รวมแล้วก็ พระในประมาณเจ็ดสิบกว่ารูปเณรก็หนึ่งร้อยสี่สิบตามที่ประกาศ
ครับ
ทีนี้พี่เณรที่ ว่ามีปัญหาเนี่ยองค์นี้ก็ ท่านเพิ่งบวชบวชเหมือนบวชแก้บน
อืม
ไม่ทราบได้ว่าจะบวชกี่วันเจ็ดวันสิบห้าวันก็แล้วแต่แต่ทีนี้ตามที่สังเกตเนี่ย พี่เณรรูปนี้เนี่ยก็ คงจะติดนิสัยฆราวาส อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ พูดพูดถึงอากัปกิริยาภายนอก
ครับ
อาจจะมีลักษณะเสียงดัง กิริยามารยาทก็เหมือนติดแบบ คฤหัสถ์ฆราวาสมายังปรับตัวไม่ค่อยได้
เอ่อก็คือ
ใช่
ยังไม่สำรวม
ยังไม่สำรวมระวังทีนี้ก็มีปัญหาช่วงช่วงตอนที่ท่านถวายไทยธรรมเนี่ยแหละ
ถูกไหมครับ
สามเณรก็ไม่ได้รับไม่ได้รับเนี่ยหมายความว่าไม่ใช่ว่าหลวงพ่อไม่ได้ถวายนะ
อืม อือฮึ
แต่หลวงพ่อท่านประสงค์ให้พระเณรที่จำพรรษา อ่าสามเดือน ทั้งพระทั้งเณรที่จำพรรษา แต่สามเณรก็บวชแก้บนก็เลยไม่ได้รับตรงนี้เณรก็เลยไม่พอใจ
อืม
อ่าแล้วก็ตะโกนตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว อ่าทีนี้ คลิปวิดีโอที่ที่ที่ไลฟ์สดมาตอนเช้าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าท่านอัดที่ไหนอาจจะเป็นที่บ้านหรือที่เพราะว่าน่าจะสึกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วลาสิกขาไปตั้งแต่ว่า
อืม
มีเอ่อคุณคุณตำรวจสปอ.บางพลีเนี่ยก็มา มาที่วัดก็อยากจะให้ตรวจว่า ท่านมีภาวะปกติไหม
อืม
แต่ก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่เข้าข่ายความเป็นสามเณร
ครับ
ก็ต้องตรวจว่าภาวะลักษณะนิสัยท่านเนี่ยเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่า
ครับ
หรือว่า
เป็นจิตเวชไหมอะไรไหม
อะไรประมาณนี้โยมก็ก็คงจะต้องไปมีการตรวจสอบกัน แต่ทีนี้เนี่ย เรื่องจบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
ไม่ทราบได้ว่าภายในห้องท่านท่านท่านอัดคลิปวิดีโอตอนไหนอย่างไรแต่เรื่องมันเป็นแบบนี้ก็คือท่านไม่ได้รับไทยธรรมท่านก็เลย
อืม
โวยวายหรือว่าใช้เสียงดัง
เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ
น้อยเนื้อต่ำใจอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้ว ท่านก็ ไม่ได้อยู่ใน อากัปกิริยาที่เหมาะสมแก่ความเป็นสามเณร
ก็คือเป็นสามเณรที่มาบวชแก้บนไม่ได้มาสามไม่ใช่สามเณรที่มาบวชเพื่อจำพรรษาหรือศึกษาธรรมพระวินัยใช่ไหมครับอืม
บนบวชแก้บน ใช่ใช่ อะไรประมาณนี้ก็ ครับอยู่ในช่วงขัดเกลาโยมแต่ในช่วงที่กำลังขัดเกลานั่นแหละ ท่านก็
เพิ่มบวชนี่ตอนออกพรรษาแล้วหรือว่ายังอยู่ในพรรษา
ก็อยู่ในช่วงออกพรรษาแล้วนะ
อืม
เห็นเห็นว่าท่านเพิ่งบวชนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตอน ท่านทำกิจวัตรก็ดีก็ดูแบบว่าไม่ค่อยปกติ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้โทษตัวที่พี่เณรครับท่านเป็น แต่ว่าลักษณะที่แสดงออกมามันเป็นแบบนั้น นะ พระศาสนาเนี่ย เอ่อ เปิดเปิดใจกว้างสำหรับทุกคนที่จะต้องมาขัดเกลา ลักษณะนิสัยหรืออะไรต่างๆแต่ถ้ามุด บางทีบางครั้งเราบวชด้วยความ หนึ่งแก้บนหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างถ้ายังไม่พร้อมขัดเกลาก็ก็จะต้องมีลักษณะแบบนี้เป็นเรื่องปกติโยม ก็ขอฝากญาติโยมที่ที่กำลังเห็นอยู่หรืออะไรอยู่ก็ พยายามพิจารณานิดนึงยังไงขอให้คิดในแง่บวกไว้ก่อน นะเราในฐานะชาวพุทธนะในในฐานะชาวพุทธเราก็ต้อง ให้ความระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษมันละเอียดอ่อน
ครับ
เพราะว่ามัน อาจจะเสียหายในหมู่มาก แต่ว่าพฤติกรรมก็เฉพาะตน ก็ต้องให้ให้เข้าใจกัน
ก็คือล่าสุดในปัจจุบันในณเวลานี้ก็คือลาสิกขาบทไปแล้ว
นะครับ ลาสิกขาบทไปแล้วครับ
อืม
แล้วก็ ตอนนี้ มีเรื่องก็คือเรื่องคลิปที่ออกมานั่นแหละแต่ว่าหลวงพ่อท่านจัดการเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อวานที่มีปัญหามีเรื่องอะไรกัน
ครับ